สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกลาวพัฒนาวันที่ สิบสอง เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาดูชุดวินนะครับ ชุดวินก็ เข้า สอง ตัวนะครับ สี่ กับ สาม ซึ่งเป็นเลขเด่นนะครับ กลับมา สี่ มา สาม ครับของผมไม่มีแปดเนาะนะครับ ไม่มีแปดมีแต่เจ็ด ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ การจับคู่นะครับ ส่วนเลขเด่น เรามาดูนะครับ เลขเด่นผมให้สี่กับสามนะครับ ใครนำสี่ไปวิ่งไปรูดตัวเน้นนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนสาม ก็เข้าเหมือนกันตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ มาทั้งสี่ทั้งสามเนาะเลขวิ่งรูดนะครับ เข้าทั้งสองตัว นะครับใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนชุดจับคู่ผมจับให้สี่ชุดนะครับ จับเจ็ดสาม เจ็ดสี่ ออกแปดสาม แปดสี่ เนาะก็ของผมชุดวินมันไม่มีแปด จับได้ที่เจ็ด ก็ถือว่าชุดจับคู่หลุดไปนะครับ เข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับ ครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ วิ่งโลดนะครับ เลขวิ่งโลดนะครับ กลับมาตามกันต่อนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบสี่ เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับก่อนที่จะรับชมแนวทางนะครับ ก็ขอพูดนิดนึงนะครับ อาเหม่งเลขมารวย อาเหม่งเลขมารวยนะครับ เลขมาเนาะถึงจะรวยนะครับ ก็ไม่มีเพจนะครับ ไม่มีเพจ ไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook นะครับ ไม่ได้ลงแนวทางทาง TikTok นะครับ รับชมแนวทางช่องทางเดียวคือช่อง YouTube นะครับ อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูแนวทางนะครับ ก็เป็นเพียงสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ การคำนวณแต่ละครั้งก็เอาผลที่ออกแล้วนะครับ มาคำนวณนะครับ มาหาเลขเด่นนะครับ สูตรที่คิดขึ้นก็เป็นการสร้างสูตรขึ้นมาเพื่อกำกับ กำกับ หาเลขเด่นนะ วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูแนวทางวันนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ผมให้ชุดวินนะครับ หกตัว ก็มี เก้า สาม ห้า หก หนึ่ง สอง เก้า สาม ห้า หก หนึ่ง สอง ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่หกกับเก้านะครับหกกับเก้า ผมเน้นให้ที่หก นะครับเน้นให้ที่หก ส่วนท่านใดชอบเก้าก็เล่นเก้านะครับส่วนเก้าผมไม่ได้จับคู่นะครับ ส่วนเก้าไม่ได้จับคู่ขอจับจับขออภัยครับเก้าจับคู่นะครับ ซึ่งตัวประกบก็มีหนึ่งกับสองนะครับ ส่วนเลขเด่นคือหกกับเก้านะครับผมจับให้สี่ชุดนะครับกันเบิ้ลอยู่ชุดเดียวนะครับคือเจ็ด เจ็ด ครับเรามาดูนะครับชุดจับคู่บนล่างนะครับชุด ก็ให้ที่ หนึ่ง หก นะครับสอง หก แล้วก็หนึ่ง เก้า สอง เก้านะครับหนึ่ง เก้า สอง เก้า ส่วนตัวกันก็เจ็ด เจ็ดนะครับ ครับเรามาดู ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวผมก็ให้สองชุดนะครับ หรือท่านจะเปลี่ยนตัวเลขก็ได้นะครับเปลี่ยนตัวเลขก็ได้ ชุดสามตัวจะเป็นหนึ่ง หกหรือหนึ่ง เก้าก็ได้นะครับ ท่านชอบตัวไหนก็หยิบจับตัวนั้นนะครับส่วนเลขข้างหน้านะครับเลขสองกับเลขเจ็ดก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ชุดข้างหลังเท่านั้นเองนะครับสามตัวนะครับ อย่างผมจับให้ที่สอง หก หนึ่งตัวเน้นนะครับท่านไม่ชอบหนึ่ง หก ท่านชอบหนึ่ง เก้าท่านก็จับสอง หนึ่ง เก้าหรือเจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับ ครับส่วนตัวที่ผมจับให้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็มีชุด หนึ่ง หก สอง หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับสามตัวก็มีสอง หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง หก เก้า เจ็ดครับหนึ่ง หก เก้า เจ็ด ครับก็มีสามชุดนะครับสี่ตัวก็หนึ่ง หก เก้า เจ็ดหรือท่านจะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ จะเอาเก้า เจ็ดไปไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งผมจับที่เก้านะครับ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก อีกตัวก็ได้นะครับนี่ผมจับที่หนึ่ง หก เก้า เจ็ด นะครับ ครับ ก็ มีแค่นี้เนาะ บางท่านก็อาจจะได้ดูคลิปนะครับบางคลิปผมปล่อยเป็น ชุดปลดล็อก ชุดปลดล็อกก็เอามาจากในนี้แหละครับ ซึ่งผมก็ดึงเอาจากตัวเด่นนะครับตัวเด่นสองตัวคือหนึ่งกับหกนะครับ ถ้าสมาชิกไม่ชอบตัวที่ผมจับนะครับท่านก็ลองเอาไปจับกับตัวที่ท่านชอบดูก็ได้นะครับ อย่างท่านอยากเล่นลาวพัฒนาวันนี้ท่านอยากเล่นเลขอะไรก็เอาตัวที่ผมเน้นไปไปตัวหนึ่ง นะครับเนี่ยผมเน้นให้หนึ่งหกท่านก็เอาหนึ่งหกไปแล้วก็เอาไปจับใส่ตัวที่ชื่นชอบ ไม่ตามนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาเลขเด่นของผมไปก็ได้หกกับเก้า นะครับหกกับเก้า ไปจับใส่กับเลขที่ท่านชอบอาจจะไม่มีอยู่ในนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามีอยู่ในนี้ท่านก็จับ ครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่หนึ่งหก ครับ คือให้แค่สี่ชุดบนล่างนะครับความจริงผมก็จะเน้นให้สองชุดนะครับ อยากเน้นให้ที่หนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะครับแต่ว่าผมเน้นมากก็ มันเหมือนไม่มั่นใจนะครับ นั้นผมถือว่าผมเน้นที่หกนะครับผมก็จับไปที่หนึ่งหกนะครับถ้าผมเน้นที่ เก้าผมก็จะจับที่หนึ่งเก้านะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ขอให้สมาชิกนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็โชคดีในวันที่ สิบสี่ เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ